สบู่ฆ่าเชื้อโรคทั้งหมด เมื่อคุณล้างมือด้วยสบู่ คุณอาจคิดว่าคุณกำลังต่อสู้กับเชื้อโรค แต่จริงๆแล้ว สบู่เป็นสารลดแรงตึงผิว มันแค่ช่วยให้เชื้อโรคหลุดออกจากมือคุณเท่านั้น เชื้อโรคจะยังมีชีวิตอยู่ และเดินทางผ่านท่อด้วยการไหลของน้ำ เพราะงั้นถ้าเป้าหมายของคุณคือการฆ่าเชื้อโรค ให้ใช้เจลแอลกอฮอล์ดีกว่า ถึงอย่างนั้น หากสมาชิกในครอบครัวของคุณล้างมือด้วยสบู่ก้อนเดียวกัน มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพอย่างที่คิดหากสบู่ของคุณเปียกอยู่เสมอ มันจะกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ที่ดีสำหรับแบคทีเรียที่เป็นอันตรายจำนวนมาก ดังนั้นการใช้สบู่เหลวจึงเป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพมากกว่า การใช้แปรงสีฟันร่วมกันเป็นเรื่องโรแมนติก ไม่จริง อย่าให้ใครใช้แปรงสีฟันของคุณแม้ว่าจะเป็นคนรักของคุณก็ตาม เหงือกของเจ้าของแปรงอาจจะไม่แข็งแรง ซึ่งหมายความว่าแบคทีเรียและไวรัสทั้งหมดจะยังคงอยู่บนแปรง เมื่อคุณใช้แปรงร่วมกัน สารพิษทั้งหมดนี้จะเดินทางจากปากหนึ่งไปยังอีกปากหนึ่ง ดังนั้นควรเปลี่ยนแปรงสีฟันอย่างน้อยทุกๆ 3 เดือน และฆ่าเชื้อทุกๆ 2 สัปดาห์ การฆ่าเชื้อทำได้หลายวิธี ในน้ำเดือด อัลตราไวโอเลต การทำความสะอาดด้วยน้ำยาบ้วนปาก น้ำยาฆ่าเชื้อ หรือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ การทิ้งแปรงสีฟันไว้บนอ่างล้างหน้าไม่ใช่เรื่องใหญ่ การจัดเก็บแปรงสีฟันอย่างเหมาะสมถือเป็นส่วนสำคัญของสุขอนามัยในช่องปาก อุปกรณ์ควรแห้งเมื่อคุณไม่ได้ใช้งาน ขนแปรงไม่ควรสัมผัสกับแหล่งสิ่งสกปรก เพราะงั้นจึงควรใช้เคสพิเศษสำหรับจัดเก็บและตั้งให้ตรง ให้แน่ใจว่าเคสมีอากาศถ่ายเทได้ดี ออกซิเจนที่เพียงพอจะป้องกันไม่ให้เชื้อโรคสะสมบนขนแปรง และอย่าวางแปรงสีฟันไว้ใกล้โถสุขภัณฑ์ ฉันต้องบอกคุณเรื่องนี้จริงๆหรอ การฉี่ตอนอาบน้ำฝักบัวแทนการปล่อยที่โถสุขภัณฑ์ไม่เป็นอันตราย การปลดปล่อยตอนอาบน้ำอาจรู้สึกเหมือนเป็นนิสัยตามธรรมชาติ บางคนถึงกับบอกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและประหยัดเงิน อย่างไรก็ตาม สมองของคุณอาจเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงน้ำไหลเข้ากับการปวดฉี่ และทุกครั้งที่คุณได้ยินเสียงน้ำ การเชื่อมโยงนี้อาจทำให้คุณอยากวิ่งไปห้องน้ำ แน่นอนว่าสิ่งนี้อาจทำให้เกิดสถานการณ์ไม่สบายใจหลายอย่างในการใช้ชีวิตของคุณเพราะงั้นถ้าคุณสังเกตเห็นว่าคุณมีปฏิกิริยานี้ คุณอาจต้องการเลิกนิสัยนี้ซะ และในที่สุดสมองของคุณจะกำจัดการเชื่อมโยงนี้ กระดาษชำระทั้งหมดปลอดภัย ในยุคกลางผู้คนใช้มอสและใบไม้เป็นกระดาษชำระ วันนี้ตลาดทั่วโลกแก้ปัญหานี้โดยนำเสนอกระดาษที่อ่อนนุ่มและมีกลิ่นหอมหลากหลายสีสัน คนทั่วไปใช้กระดาษประมาณ 57 แผ่นทุกวัน แต่แทบไม่มีใครถามเลยว่ามันทำมาจากอะไร จากการศึกษาพบว่าสารเคมีในกระดาษชำระที่มีกลิ่นหอมสังเคราะห์อาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองได้ น้ำหอมสังเคราะห์ส่วนใหญ่ที่ใช้สำหรับกระดาษชำระผลิตจากปิโตรเคมี ซึ่งหมายความว่าอาจมีสารพิษจำนวนเล็กน้อย แต่สารเหล่านี้อาจยังเข้าสู่ผิวหนังของเราและเข้าสู่กระแสเลือดได้ ทางเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและดีต่อสุขภาพมากที่สุดที่ใช้แทนกระดาษชำระคือสายชำระหรืออุปกรณ์ฉีดน้ำขนาดเล็กในห้องน้ำ แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะเลิกใช้ผลิตภัณฑ์ส่วนบุคคลแบบเดิมๆนี้ คุณอาจต้องการซื้อผลิตภัณฑ์ที่ไม่ฟอกขาวหรือรีไซเคิล เดี๋ยวนะ คุณสงสัยมีกระดาษชำระรีไซเคิลด้วยงั้นหรอ ฉันไม่คิดว่ามันเป็นการรีไซเคิลแบบนั้นนะ สำลีก้านทำมาเพื่อทำความสะอาดหู ไม่เลย แม้ว่าหลายคนจะใช้สำลีก้านทำความสะอาดหู แต่ก็เป็นแนวทางปฏิบัติที่ไม่ควรทำ ในขณะที่คุณพยายามเอาขี้หูออกจากช่องหูด้วยสำลีก้าน คุณอาจเสี่ยงที่จะสร้างความเสียหายให้หูชั้นในของคุณ และอาจทำให้สูญเสียการได้ยินบางส่วนได้ เป็นการดีกว่าที่จะหลีกเลี่ยงการใช้มันกับหูของคุณเลย ทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพคือการล้างหูขณะอาบน้ำ หรือใช้ทิชชู่ชุบน้ำสบู่ การใช้ฝารองนั่งชักโครกเพียงอันเดียวนานหลายสิบปีนั้นไม่เป็นไร ว้าว หลายสิบปีเลยเหรอ เป้าหมายยิ่งใหญ่เลยนะ ล้อเล่นน่ะ ฝารองนั่งโดยเฉลี่ยมีอายุการใช้งานประมาณ 5 ปี เพราะงั้นคุณควรเปลี่ยนอย่างน้อยทุกๆ 5 หรือ 7 ปี ฝารองนั่งพลาสติกมักจะเบากว่า และมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าเมื่อเทียบกับฝารองนั่งไม้ แต่หลายคนมองว่าฝารองนั่งไม้เป็นเครื่องประดับที่มีสไตล์ในการตกแต่งห้องน้ำ หากคุณใช้แบบไม้ก็ให้แน่ใจว่าได้รักษาความสะอาดและอย่ากระแทกฝารองนั่ง บางคนยกระดับการตกแต่งห้องน้ำขึ้นไปอีกขั้น และซื้อผ้าคลุมเพื่อให้โถสุขภัณฑ์ดูเหมือนบัลลังก์แม้จะยังไม่มีการศึกษาที่พิสูจน์ว่าผ้าคลุมชักโครกทำให้เกิดการเจ็บป่วยหรือแพร่เชื้อ แต่ก็เป็นความคิดที่ดีที่จะทำความสะอาดมันบ่อยๆ แล้วก็นะ อายุการใช้งานของโถสุขภัณฑ์พอร์ซเลนนั้นแตกต่างกันไป ตั้งแต่ 15-30 ปี พวกมันอาจใช้งานต่อไปได้หลังจากช่วงเวลานี้ แต่ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดการอุดตัน การรั่วไหล และปัญหาที่ต้องซ่อมอื่นๆ น่าจะดีกว่าที่จะจัดการก่อนที่จะเกิดปัญหาและเปลี่ยนโถสุขภัณฑ์หากมันอายุมากกว่า 20 ปี การล้างมือไม่จำเป็น มีเพียง1ใน 20 คนเท่านั้นที่ล้างมือให้สะอาดหลังใช้ห้องน้ำ และ 95% จากจำนวนนั้นไม่ได้ทำอย่างถูกวิธี ในขณะเดียวกันขั้นตอนง่ายๆนี้เป็นหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการป้องกันการแพร่กระจายของแบคทีเรียที่เป็นอันตราย ถึงอย่างนั้นโดยปกติแล้วเรามักจะรีบร้อนในการล้างมือหลังเข้าห้องน้ำ เราจึงไม่ได้กำจัดสิ่งที่น่ารังเกียจบนนิ้วมือของเราออกไป ตามหลักการแล้วเราควรถูมือเป็นเวลาอย่างน้อย 20 วินาที คำแนะนำอีกอย่างหนึ่งคืออยู่ให้ห่างจากที่จับประตูห้องน้ำจนกว่ามือของคุณจะสะอาด หากคุณสัมผัสที่จับประตูด้วยมือที่สกปรก ก็อย่าลืมทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อล่ะ ทำความสะอาดห้องน้ำปีละครั้งก็ได้ คุณเชื่ออย่างนั้นหรอ เสียงนั้นคือเสียงไซเรนของตำรวจห้องน้ำที่กำลังจะมาจับคุณ โอเค บางทีอาจจะไม่ใช่คุณ ห้องน้ำเป็นหนึ่งในห้องที่มีคนใช้มากที่สุดในบ้าน แต่ก็เป็นบ้านของเชื้อโรคมากมายเช่นกัน แบคทีเรียอีโคไลพบได้ทั่วไปในอ่างอาบน้ำและอ่างล้างจานที่ไม่ได้ทำความสะอาดอย่างถูกวิธี ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ทำความสะอาดอ่างอาบน้ำ ฝักบัว โถสุขภัณฑ์และอ่างล้างหน้าอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง และอย่าลืมใช้ถุงมือยาง ฟองน้ำสำหรับขัดและน้ำยาล้างห้องน้ำ หากคุณไม่ต้องการใช้สารเคมีราคาแพง น้ำส้มสายชูและเบกกิ้งโซดาก็ช่วยทำความสะอาดและฆ่าเชื้อได้เป็นอย่างดี น้ำหอมปรับอากาศทำให้อากาศดีขึ้น มะนาว ทับทิม และกานพลู ถูกใช้เป็นสารให้ความสดชื่นในห้องน้ำตามธรรมชาติเป็นครั้งแรก ทุกวันนี้หากคุณต้องการให้ห้องน้ำของคุณมีกลิ่นเหมือนลมทะเล ทุ่งลาเวนเดอร์ หรือดอกซากุระ คุณจะเห็นตัวเลือกมากมายบนชั้นวางของในซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อตอบสนองรสนิยมของคุณ แต่ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาผลกระทบของสารเคมีในครัวเรือนที่มีต่อสุขภาพของผู้คน และพบว่าน้ำหอมปรับอากาศทั่วไปบางชนิดไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพ จริงๆ ส่วนผสมที่เป็นพิษเพียงเล็กน้อยอาจทำให้เกิดผลกระทบ แม้จะไม่ชัดเจนในทันทีก็ตาม นั่นเป็นเหตุผลที่แนะนำให้ระบายอากาศในห้องน้ำของคุณ หากคุณฉีดน้ำหอมในนั้น เพื่อเคลียร์ปอดของคุณหลังจากใช้น้ำหอมปรับอากาศ คุณอาจต้องออกไปเดินเล่นข้างนอกสักครู่ หรือเปิดหน้าต่างแล้วปล่อยให้อากาศบริสุทธิ์เข้ามา ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ใช้วิธีธรรมชาติในการทำให้บ้านของคุณสดชื่น เช่นการต้มสมุนไพรที่มีกลิ่นหอม หรือซื้อเครื่องกระจายกลิ่นแบบพิเศษ ที่ขจัดกลิ่นเหม็นที่ไหลเวียนอยู่ในอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ และแน่นอนว่าที่ง่ายที่สุดคือการระบายอากาศในห้องน้ำอย่างสม่ำเสมอ หลายคนใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายร่วมกันได้ โรลออนระงับกลิ่นกายที่ดูเหมือนไม่เป็นอันตราย อาจทำให้คุณเสี่ยงต่อปัญหาผิวได้มากมาย เมื่อใช้ร่วมกับคนอื่น สารระงับกลิ่นกายบางชนิดทำลายแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดกลิ่น ส่วนผสมต้านแบคทีเรียจึงให้การป้องกันได้ แต่ถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายออร์แกนิก ให้ระวัง พวกมันแค่กลบกลิ่น และไม่มีส่วนผสมของสารต้านแบคทีเรียที่มีประสิทธิภาพ หากคุณใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายแบบโรลออน มันจะยิ่งแย่กว่าเดิมอีก เพราะมันไม่ทำลายเชื้อโรคเลย ดังนั้นหากคุณต้องการแบ่งปันผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายกับคนที่คุณรัก ควรเปลี่ยนไปใช้สเปรย์ระงับกลิ่นกายจะดีกว่า การเปิดฝาชักโครกทิ้งไว้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่เลย นอกจากจะเป็นการไม่เหมาะสมที่จะไม่ปิดฝาลงเมื่อคุณทำธุระเสร็จแล้ว ยังอาจเป็นอันตรายได้อีกด้วย คุณไม่เห็นมัน แต่เมื่อคุณกดชักโครกโดยไม่ปิดฝา หยดน้ำเล็กๆ จะถูกพ่นออกจากโถและปกคลุมทุกอย่างในพื้นที่ประมาณ 1 เมตร และน้ำนั้นไม่สะอาดอย่างแน่นอน หยดน้ำสกปรกจะตกลงมาใส่ที่คุณยืนอยู่ตรงนั้นด้วย เพราะงั้นเมื่อคุณกดชักโครก คุณก็เปียกน้ำที่ไม่พึงประสงค์ด้วยเช่นกัน วิธีที่ถูกต้องคือเอาฝารองนั่งลง ปิดฝาแล้วค่อยกดชักโครก ตอนนี้พูดจริงนะ คุณโชคดีมากที่ได้เข้าห้องน้ำแบบปกติ ตามรายงานขององค์การสหประชาชาติ ประมาณ 60% ของประชากรโลก หรือ 4,500 ล้านคน ไม่มีห้องน้ำที่บ้าน หรือมีห้องน้ำที่ไม่ปลอดภัยพอ เราควรต้องทำอะไรสักอย่าง ถึงอย่างนั้นในปี 2013 ห้องน้ำก็ได้รับวันพิเศษเป็นของตัวเอง ในปัจจุบันมีการเฉลิมฉลองวันห้องน้ำโลกทุกปี ในวันที่ 19 พฤศจิกายน คุณจะทำอะไรเพื่อเฉลิมฉลองดีล่ะ?